การนำเสนอผลการดำเนินงานระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ในการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนดัดดรุณี เป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดเป็นโรงเรียนชั้นนำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา ภายใต้การบริหารงานของนางปนัดดามักสัมพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ พัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์และพันธกิจที่มุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นมาตรฐานสากล ส่งเสริมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน และจัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาตามแนวปฏิบัติ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 8 ขั้นตอนได้แก่ 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 2. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 3. จัดระบบบริหารและสารสนเทศ 4. ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 5. จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา 6. จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา 7. จัดทำรายงานประเมินคุณภาพภายในประจำปีของสถานศึกษา 8. จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับการประเมินระบบการประกันคุณภาพภายนอก อยู่ในระดับดีทั้ง 3 มาตรฐาน ซึ่งเป็นไปตามองค์ประกอบการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนดัดดรุณี จัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประกาศมาตรฐานการศึกษา และเป้าหมายความสำเร็จ คุณภาพการจัดการศึกษา โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนด สอดคล้องตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนระยะ 4 ปี คือปี 2565 ถึง 2568 และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายคุณภาพ และความสำเร็จของการดำเนินงาน และสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข Smart 5G โรงเรียน 4 ภาค คุณภาพ 3 วิ และวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนมาตรฐานสากล สร้างสรรค์ทันเทคโนโลยี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน กุลสตรี Datdaruni และการไหว้แบบลูก Datdaruni มีการทบทวนและสรุปประเมินผลเป้าหมายคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาทุกสิ้นปีการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร ผู้ปกครองและชุมชน ให้ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และทันต่อการเปลี่ยนแปลง จัดทำรายงานเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ที่เกี่ยวข้อง และเผยแพร่สู่สาธารณชนตามลำดับ องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพตามนโยบายสพฐเรียนดีมีความสุข และสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ในวาระการประชุมครู การประชุมผู้ปกครอง และช่องทางการสื่อสารรูปแบบต่างๆ มีการออกแบบและพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้สลาโมเดล เป็นฐานในการขับเคลื่อนโครงการ งาน กิจกรรม ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยวงจร PDCA จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และปฏิทินปฏิบัติงานของโรงเรียนที่ชัดเจน มีการจัดสรรงบประมาณ ทรัพยากร เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้บรรลุตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม โดยฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่ม หัวหน้างานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง รวมทั้งใช้กระบวนการ PLC มาช่วยในการปรับปรุงพัฒนางาน รายงานผลการดำเนินงานเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม และนำเสนอสรุปภาพรวมในที่ประชุมทุกสิ้นปีการศึกษา มีการถอดบทเรียน สังเคราะห์ความรู้ และนำเสนอรูปแบบการบริหารงานที่ประสบผลสำเร็จ ขยายผลสู่เพื่อนครูภายในโรงเรียน และหน่วยงานภายนอกที่มาศึกษาดูงาน เช่น รูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นโรงเรียนคุณธรรม การพัฒนาแพลตฟอร์ม DDN LMS เพื่อใช้จัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ และแบบปกติ เป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีระบบและกลไกในการวัดและประเมินคุณภาพภายใน สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามกฎกระทรวงที่กำหนด โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินที่ประกอบด้วย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกมาตรฐาน และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ให้มีส่วนร่วมในการประเมินผลการปฏิบัติงาน ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม สามารถติดตามตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ได้จากการประเมินคุณภาพภายใน ทำให้มีระบบข้อมูลสารสนเทศ และผลการประเมินตนเอง เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด เห็นได้จากรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการ กิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ และรายงานผลการประเมินตนเอง SAR ประจำปีการศึกษา มีการเผยแพร่ให้หน่วยงานต้นสังกัดและผู้ที่เกี่ยวข้องผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และเว็บไซต์โรงเรียน นอกจากนี้มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice หรือนวัตกรรม เพื่อเป็นแบบอย่างต่อไป องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ ผลจากการดำเนินงานการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาทุกระดับของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพภายใน ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม และมีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลเชิงประจักษ์ให้นักเรียน ครู และโรงเรียน เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานและชุมชน ได้รับรางวัลเกียรติยศในปีการศึกษา 2566 ได้แก่ โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน รุ่นที่ 5 เด็กหญิงชนนิพา มาลาเวียง นักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาวเมธาวดี นาคสุข นักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ครูผู้สอนยอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่าสพฐ ทางด้านวิชาการ ด้านบริหารจัดการ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอก เป็นไปตามมาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจากสมศ.รวมทั้งเกิดนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice สามารถเผยแพร่และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสาธารณชนได้จำนวน 8 ผลงาน องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน จากการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาทำให้โรงเรียนดัดดรุณีมีวัฒนธรรมองค์กรที่สะท้อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างยั่งยืน จะเห็นได้จากโรงเรียนและบุคลากรเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ภายใต้ความเป็นผู้นำทางวิชาการของผู้บริหาร ที่สามารถสร้างทีมงานคุณภาพ จากการมีส่วนร่วมของบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อน สร้างความเชื่อมั่น และเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานภายนอกได้ โดยใช้ DDN and สลาโมเดล หลักธรรมาภิบาล การบริหารแบบมีส่วนร่วม และใช้กระบวนการ PLC พัฒนางานอย่างต่อเนื่องในทุกระดับ ตลอดจนการจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ และนำผลมาใช้พัฒนางานให้เกิดประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรมีความรับผิดชอบดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และถ่ายทอดวัฒนธรรมองค์กรจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างยั่งยืน ส่งผลเชิงประจักษ์ต่อโรงเรียน ผู้บริหาร ครูและนักเรียน จะเห็นได้จากวิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ผลงานรางวัลของครูและนักเรียน การเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนทางด้านวิชาการต่างๆ เช่น ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ HCEC ศูนย์การเรียนการสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนดัดดรุณี ร่วมกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียง และกระทรวงศึกษาธิการ การให้ความรู้ทางวิชาการและเป็นแหล่งศึกษาดูงาน เช่น สถานศึกษาต้นแบบการพัฒนาข้าราชการครู สังกัดสพม.ฉะเชิงเทราในการเรียนรู้สภาพจริง งานสภานักเรียน งานห้องสมุด งานบริหารงบประมาณและพัสดุ การเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ การมีจิตอาสาและให้บริการชุมชน จากการปฏิบัติงานตาม 5 องค์ประกอบดังกล่าว โรงเรียนได้รับความร่วมมือ ในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาจากทุกภาคส่วน และมีผลงานปรากฏเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน นำไปสู่เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ สามารถเป็นแบบอย่างในการสร้างคุณูปการแก่วงการการศึกษาของชาติต่อไป โรงเรียนพระราชทานลือเลื่อง ศรีแห่งเมืองจารึกเกียรติศรี มัธยมต้นและปลายเลิศนารี Datdaruni เกริกก้องเกริกไกร โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน บูรณาการไตรสิกขาพาผ่องใส ศีล สมาธิปัญญาสุขกายใจ ดำรงชีวิตได้สุขสราญ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เจิดจำรูญความดีศรีสถาน จักสืบสานพระราชปณิธาน พัฒนางานสร้างสตรีศรีแผ่นดิน